สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้มาทำคลิปนะฮะ อัปเดตบ้านนะครับผม เพิ่งสร้างนะฮะ สร้างมานะฮะ จากเดือนที่แล้วนะ ไม่ได้ทำคลิปมาเป็นเดือนแล้วนะฮะ นานๆทีนะครับ ได้ทำคลิปในช่องนี้นะครับ นี่เป็นบ้านที่ว่าครั้งที่แล้วยังไม่ได้มุงเลยนะฮะ ครั้งที่แล้วรู้สึกว่าจะเป็นแค่โครงเท่านั้นนะฮะ มีแต่โครงนะฮะ ไม่มีหลังคา ไม่มีตัวบ้าน แต่ว่าตอนนี้ทำมาแล้วได้เยอะพอสมควรแล้วนะฮะ ก็เกือบครึ่งทางนะครับ เกือบครึ่งทางแล้วนะ อันนี้ก็มาทำคลิปให้รับชมนะในช่องนี้นะครับ นะครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างบ้างแล้วนะฮะ เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่ได้สวยงามเลยเท่าไหร่นะครับ มาครั้งนี้นะครับ บุกก็มีผนังนะครับนะ แล้วก็มุงหลังคานะฮะ ครั้งที่แล้วนี่ยังเห็นแบบว่าเริ่มเชื่อมเหล็กนะครับ ใส่โครงเหล็กหลังคานะ แต่ว่าตอนนี้คือมุงเรียบร้อยนะ แล้วก็ผนังนะครับ เป็นบล็อกนะครับ บล็อกตันนะฮะ อันนี้แบบบล็อกตันนะครับ หลังคานี่เป็นสีเทานะครับ นี่บล็อกยังเหลืออยู่นะ เป็นใช้บล็อกตันนะครับ บล็อกเหลืออยู่เยอะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไอ้นี่นะ ยังใช้อยู่เยอะนะครับ ยังใช้อยู่นะครับ ยังต้องใช้อยู่นะ อาจจะยังไม่พอนะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะ อันนี้บล็อกที่เหลือนะครับ ที่เหลือจากการทำผนังนะครับ นี่นะ แล้วก็กระเบื้องนะฮะ กระเบื้องหลังคานะเหลืออยู่เยอะอยู่นะ เป็นแถบเลยนะ บ้านนะเป็นหลังนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ วันนี้ตอนเช้านะครับ วันนี้วันที่ 25 นะครับ วันนี้วันที่ประมาณ 29 นะ 29นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับไปทำงานนะครับ ต่างจังหวัดนะ30นะครับ หยุดมานะ หยุดงานมานะครับ มากลับบ้านนะ ช่วงนี้ก็ฤดูหนาวนะ ตอนเช้าก็จะเย็นๆหน่อยนะ แต่หมอกไม่ค่อยลงนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยหมอกไม่ค่อยมีนะ แต่เย็นอยู่นะ มีน้ำค้างนะครับ นี่เป็นทางทิศตะวันออกนะฮะ นี่ถ้าทำเสร็จแล้วก็สวยอยู่บ้านหลังใหญ่อยู่นะครับ พอสมควรนะ มุมหลังคาถ่ายไม่ได้นะครับนะข้างบนนะ เดี๋ยวอาจจะมีรูปภาพให้นะครับ แต่ว่า ทางช่างเขาขึ้นไปนะครับมุงหลังคาแล้วก็ถ่ายช่วงบนนะครับให้นะฮะ นะครับมีรูปอยู่ในเดี๋ยวรูปให้ดูนะครับ แต่ว่าไม่มีโดรนนะครับ บินขึ้นนะฮะไม่มีนะครับ หลังคาก็จะแบบนี้ครับนะมีหลาย หลายจั่วนะครับ สร้างค่อนข้างยากอยู่นะหลังนี้เพราะว่ามีเยอะนะครับ จั่วเยอะนะครับ ตรงนี้นะสองนะฝั่งนู้นอีกนะมีห้านะครับ มีห้าจั่วนะ เอามุมตรงนี้นะ นะครับ นะเดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนนะ น่าจะสร้างแล้วเสร็จประมาณปีหน้าเลยนะ อีกประมาณ มีนาเมษาเลยนะ ครับมีนาเมษาเลยนะ นู่นเลยนะครับผม นะ ตอนนี้ก็ดูแบบว่า เฟอร์นิเจอร์อะไรไว้นะครับ ข้างหน้านะครับ อันนี้ประตู อันนี้ไม่ใช่ทางขึ้นนะครับ แต่ว่าทางขึ้น อันนี้ขึ้นชั่วคราวนะ บันไดห้าขั้นนะครับ บันได แล้วก็ลงตรงนี้นะ เหล็กตรงนี้นะเขาจะเอาลงนะครับ บันไดห้าขั้นนะแล้วก็ปรับดินด้านล่างนะ ตรงนี้เขายังปรับดินอยู่นะฮะรอบๆนะครับ ปรับดินรอบๆเลยนะ รอบๆบ้านนะครับ นี่เป็นบันไดนะทางขึ้นนะ ก็ไม่ได้กว้างมากนะ ประมาณวาหนึ่งเห็นจะได้นะอันนี้ นะครับ บันไดทางขึ้นนะ รกๆหน่อยนะเพราะว่าเพิ่ง นะครับ สร้างกันอยู่นะเนี่ยอุปกรณ์นะอันนี้ตรงนี้เขาก็จะปรับหมดนะด้านข้างนะ ด้านข้างตรงนี้ปรับหมดนะ นี่จะดูปูนนะ นี่ ปูนยังเหลืออยู่นะ มาดูด้านในนะ อันนี้เป็นห้องของผมนะ อันนี้เป็นห้องโถงนะครับ เข้ามานะ เข้ามานี่เป็นห้องโถงเลยนะ ห้องโถงก็ค่อนข้างจะกว้างอยู่นะครับ พอนะพอกว้างอยู่นะ บ้านหลังนี้นี่คือแบบเดิมของเขาใหญ่นะครับ แต่ว่าที่ดินนี่คือของผมมันไม่ค่อยใหญ่มากนะเล็กนะ ก็เลยย่อลงนะย่อตัวบ้านลงนะย่อลงนี่บ้านก็หลังใหญ่อยู่นะครับ อันนี้เป็นเข้ามานะเข้าห้องโถงมาก็จะเป็นห้องรับแขกนะฮะ ตรงนี้เป็นห้องรับแขกนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็ติดตั้งทีวีนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานะครับผมนะ นี่ครับ นี่โซฟานะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับ เปิดประตูออกมานะครับผมนะ นี่ฮะเอาให้ดูนะ ประตูกระจกนะ นี่เป็นทั้งประตูกระจกแล้วก็เป็นทั้งนะครับ ประตูกระจกแล้วก็มีทั้งกระจกเล็กกับบานใหญ่นะ เป็นกระจกหมดเลยนะครับ เปิดเข้ามานะ เนี่ยเปิดออกไปก็จะเป็นระเบียงนะ นี่ฮะระเบียงนะมองได้เห็นรอบทิศทางนะครับ มองด้านหลังนะ หลังบ้านนะ แล้วก็ทางทิศเหนือนะฮะ มาตรงนี้นี่เป็นข้าวสแตนเลสนะใส่ข้าวนะครับผมนะข้าวก็สูงประมาณเอวนะประมาณนี้ สูงกว่าเอวนิดหน่อยนะนี่เป็นทางทิศตะวันออกนะครับ เนี่ยดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะเนี่ยดวงอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้วนะครับผมนะทางทิศตะวันออกนะนี่ฮะดูวิวนะทุ่งนานะครับ ทุ่งนาแล้วก็เป็นภูเขา ทางนี้เป็นทิศใต้นะครับนี่ครับทิศใต้นะก็มองเห็นนะครับ นี่คือระเบียงนะมองนะครับนะสวยงามนะมองเห็นหมดนะครับ เพราะเป็นกระจกนะ ติดนะผ้าม่านนะ ข้างบนนี่ก็ยังเป็นเนี่ยโครงเหล็กนะแล้วก็ก่อนมุงหลังคานะใส่นะครับใยนะครับใยแก้วนะเป็นใยความร้อนกันความร้อนนะใยแก้วกันความร้อนนะนี่มุงใส่หมดเลยนะหลังคาเหล็กนะเหล็กทั้งแท่งนะครับเหล็กหมดนะเพราะว่ากระเบื้องนี่ค่อนข้างหนานะต้องใช้เหล็กนะไม้เนี่ยเอาไม่อยู่นะนี่นะทาสีแดงนะกันสนิมกันอะไรนะนะครับนี่แป๊บสีอันนี้คือเป็นร่องไฟนะอันนี้แป๊บเขาจะสอดสายไฟนะครับ ใส่ตรงแป๊บนะร้อยลงมาตรงนี้นะ อันนี้คือที่ใส่สายไฟนะเยอะอยู่นะครับเนี่ยคือเก็บสายหมดนะเก็บกับผนังหมดนะไม่เห็นนะไม่เห็นสายไฟแบบสมัยก่อนมันเป็นบ้านสมัยก่อนนะบ้านสมัยนี้ไม่เห็นสายไฟนะเก็บหมดนะครับนี่นะแล้วมาดูห้องนี้ก็นะฮะห้องนี้ก็กว้างนะเนี่ยนะครับใส่กันความร้อนหมดนะรอบบ้านนะห้องนี้กว้างมากนะเข้ามานะนี่นะเข้ามานะกว้างมากนะครับกระจกนี่ใหญ่เลยนะบานใหญ่เลยนะแล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นกระจกโค้งนะกระจกแบบโค้งนะแล้วก็นี่ก็กระจกอีกนะครับ กระจกอีกนะเห็นนะครับ เห็นหมดนะครับผมนะนี่ทางทิศตะวันตกนะฮะ ห้องนี้ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ เดี๋ยวพามาดูห้องเล็กก่อนนะ นี่นะ เดินเข้ามานะผม มืดๆ หน่อยนะ ตอนเช้านะ ไม่ใช่ตอนเย็นนะครับผม ตอนเช้านะ แต่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะ ก็เลยมืดๆ หน่อย นี่ห้องเล็กนะ ก็ไม่ได้เล็กมากนะ ก็ใหญ่อยู่นะครับผมนะ ห้องก็ใส่โซฟา ใส่พวกเตียงพวกตู้อะไรนะ ก็ได้สบายอยู่นะ นี่นะครับ อันนี้ห้องนี้ฉาบไปแล้วนะ ฉาบไปแล้วนะครับ เหลือฝั่งนี้นะ ไม่ได้ฉาบนะ ปูนนะ นะครับ ตอนนี้เขาก็ฉาบปูนแล้วนะผมนะ ฉาบผนังแล้วนะ นะครับ ตรงนี้เป็นห้องครัวนะ ห้องครัวนี่ค่อนข้างกว้างมากนะ นี่ห้องครัวกว้างนะครับผมนะ ห้องครัวกว้างนะฮะ กว้างมากนะฮะ นี่ฮะ กระจกนะครับผม ใส่กระจก อันนี้เป็นด้านหลังนะ ลงบันไดไปนะครับ ลงบันไดไปนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะ นี่ทิศเหนือนะครับนะ นี่เป็นด้านหลังกระจกนะ อันนี้ก็เป็นกระจกนะครับผมนะ ทิศนี้นะ ทิศตะวันออกเหมือนกัน นี่ดวงอาทิตย์ใกล้ออกเรื่อยๆ แล้วนะครับผมนะ เริ่มแล้วนะ เริ่มออกแล้วนะ ดวงอาทิตย์นะ ดวงอาทิตย์ออกก็จะออกแบบเนี่ย ตอนนี้เย็นอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีแบบอุ่นๆ หน่อยนะ รอดวงอาทิตย์ออกนะครับ นี่ก็เป็นกระจกนะครับผมนะ นะครับ ห้องครัวนะ มองไปด้านนะ ทุ่งนานะครับ ภูเขานะ นะครับ ห้องครัวนะ กว้างอยู่นะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ เดินเข้าไปนะฮะ เดินเข้ามาเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะฮะ พอสมควรนะฮะ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องผมดีกว่านะ ไปดูห้องผมนะ อันนี้คือดูแบบงงๆ หน่อยนะ เพราะว่าทำเสร็จเป็นผนังเป็นอะไรเรียบร้อยนะ ฉาบเป็นฮะ ผนังเป็นจุดนะครับ เนี่ย อันนี้ห้องที่นะครับ ของผมอยู่นะฮะ นี่ก็จะเป็น อันนี้ฉาบไปแล้วนะครับผม ตรงนี้นะ ฉาบผนังไปแล้วนะ ตรงนี้นะครับ ฉาบผนังไปแล้วนะครับ มีห้องน้ำส่วนตัวนะครับ ห้องนี้นะ นี่ห้องน้ำส่วนตัวนี่เข้าไม่ได้นะ อันนี้เปียกอยู่นะครับ นี่ฮะห้องน้ำนี่ใหญ่มากนะ ห้องน้ำนี่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ ห้องใหญ่แล้วก็กว้างเลยนะครับผมห้องนี้นะ ห้องนี้นี่ถ้าขยับเข้ามานี่ก็น่าจะพอดีอยู่นะตอนแรกนะ ห้องนี้ค่อนข้างใหญ่นะ นี่ครับคือแสงเข้ามานะนี่แสงอาทิตย์นะดวงอาทิตย์เริ่มออกนะ นี่จะเป็นแสงหน่อยนะเข้ามานะ เป็นกระจกนะครับ กระจกห้องน้ำแล้วระบายอากาศ ระบายอะไรอย่างนี้นะฮะ ระบายกลิ่นนะครับผมนะ แล้วก็ ตรงนี้ จะเป็นที่อ่างล้างหน้านะครับ นะตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น ชักโครกนะแล้วก็อ่างอาบน้ำนะครับ ห้องกว้างอยู่นะครับผมนะอุปกรณ์เต็มเลยนะทำ อุปกรณ์นะนี่ก็ สวิตช์นะ สวิตช์เยอะนะครับผม นะห้อง ก็จะมีประมาณนี้นะ2-3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับห้องน้ำในตัวหนึ่งนะ ห้องโถงห้องรับแขกนี่ก็สวยงามนะครับเป็นมีมิตินะเดินออกมานี่ก็เป็นห้องเป็นที่ ระเบียงนะครับผมนะนี่ให้ดูมุมนี้นะ เนี่ยมุมนี้นะห้องรับแขกแล้วเข้าไปในห้องโถงนะฮะ ค่อนข้างกว้างนะครับ สวยงามนะฮะ คือเป็นกระจกหมดนะครับตรงนี้เป็นกระจกหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นประตูเลยยกเว้นประตูห้องนะครับประตูห้องแล้วก็ประตู ด้านหลังนะครับนะครับก็จะเป็นไม้นะที่เหลือเป็นกระจกหมดนะครับที่เหลือเป็นกระจกหมดนะฮะ เป็นกระจก นะครับ นะนี้มาให้อัปเดตนะครับ ล่าสุดนะครับ นะเดี๋ยวเขาทำคลิปอีกทีนี่น่าจะ แปลกหูแปลกตาไปอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าน่าจะ อันนี้นะ น่าจะเดือนหน้านี่ครับทำคลิปในอีกทีนะครับก็จะคงจะ ได้ไปเยอะแล้วนะครับ นะ คงจะฉาบผนังอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะทำอะไรนะ เพราะว่ากว่าจะถึงเดือนหน้าอีกทีนี่ทำคลิปเนี่ยกลับมาทีก็ทำคลิปก็อาจจะ ได้เห็นความ ก้าวหน้านะครับผมนะ ในการ สร้างบ้านนะ ฝาผนังไปบางส่วนนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับว่าข้างหน้านะครับ ผมจะ มาทำคลิปอีกทีนะฮะว่าจะก้าวหน้านะครับ ไปถึงไหนนะฮะ ว่าจะเสร็จไปถึงไหนนะครับ ถึงขั้นไหนนะครับ เดี๋ยว ให้ดูมุมกว้างๆหน้าบ้านดีกว่านะครับ บรรยากาศกำลังดีนะครับ แบบว่าบ้านแบบติดทุ่งนะครับ ล้อมไปโดยทุ่งนะครับ ทุ่งนานะครับ นี่ก็หว่านข้าวนะ อันนี้เขาก็หว่านข้าวแบบ ทำข้าวนาปีเสร็จนะ นี่ครับมาดูนะ นี่หน้าบ้านนะ นี่ครับ อันนี้ดูหน้าบ้านเลยนะครับ นี่ออกไปนี่เป็นถนนใหญ่นะ ตรงนี้เป็นถนนใหญ่นะ เนี่ย ขับรถเข้ามานะปากซอยนะ นี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ บ้านนะจนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับ ว่าจะ เป็นรูปแบบไหนนะ สวยไหมนะครับ ผมนะก็ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะแล้วก็เอาไปเป็นแบบอย่างได้นะครับสำหรับใครที่จะสร้างบ้านนะครับ จุดไหนที่ชอบนะสวยนะก็เอาไป ลองไปประยุกต์ใช้ประยุกต์ทำดูนะครับ นะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ